สวัสดีครับ มื้อนี้มีเรื่องเตือนภัยมาฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับพี่น้องที่บ่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองของเฮาเนาะ เอ่อ เรื่องเตือนภัยมื้อนี้ก็คือเรื่อง มันสิมีกลุ่ม มันสิมีกลุ่มพวก ตะกี้เขาก็เฮ็ดแก๊งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เขาสิออกตามหมู่บ้านแล้วพี่น้อง บอกว่าหน่วยงานของรัฐสิมีโครงการนั้นโครงการนี้ สิเอาเงินมาแจกให้ เขาก็สิเข้ามา ส่วนมากก็สิกับผู้เฒ่าล่ะพี่น้อง ว่าสิมีโครงการนั้นโครงการนี้มาให้ มาให้คนที่อยู่บ้านเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ โดยการเขาก็สิมีโตเก็บข้อมูลน่ะนะ เขาก็สิหลอกเราเอาบัตรประชาชนไปสแกนเพื่อแลกเงิน อ่า ห้าร้อยพันหนึ่งประมาณนี้ เขาก็สิสแกนบัตรประชาชนของเราไป ถ่ายรูปของบัตรประชาชนของเราไป แล้วก็สแกนหน้าของเราไป ที่สำคัญม่านตาของเราพี่น้อง เขาก็สิสแกนไปคือกัน เขาก็สิเก็บไปคือกันพี่น้อง เก็บสแกนม่านตาของเราไป ซึ่งหน้าตาของเราเนี่ย มันใช้ยืนยันอัตลักษณ์ของเราในการทำ เอ่อ ธุรกรรมต่างๆของทาง ทางไอ้ ทางราชการนั่นล่ะ เอ่อ แอปที่ราชการที่ใช้ทุกมื้อนี้ก็ประมาณอิหยังล่ะ เงินคนจนน่ะ นั่นแหละตัวสำคัญเลย เขาก็สิ เขาก็สิจ่ายให้เราละ เขามาหลอกเรา หลอกเราว่ามันโครงการนั้นโครงการนี้สิได้เงิน เขาก็มาหลอกเรา ถ่ายบัตรประชาชน สแกนใบหน้า สแกนม่านตาของเราไป คือบัตรคนจนคือที่บางร้านมันก็สิส่งสแกนหน้านำแม่นบ่ สแกนหน้านำ เขาก็สิเก็บข้อมูลของเราไป พู้นล่ะโครงการต่อไปพู้นบัดนี้ เขาอาจสิดูดเอาข้อมูลของเราไปพี่น้อง เราก็สิบ่ได้รับสิทธิ์นั้น เฮาเฮาได้รับอยู่แต่ว่า สิ้นเดือนมาเขาเอาของเฮาไปก่อนแล้วนะพี่น้อง เรื่องนี้ก็ฝาก เตือนเตือน พี่เตือนน้องเด้อครับเด้อคนที่ เล่นโซเชียลอยู่ก็ ก็ให้เบิ่งข้อมูลดีๆอย่าให้เขามาหลอกลวงเฮาได้ ฝากผู้นำชุมชนเป็น ตัวแทนของชาวบ้านนั่นละ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม สวัสดีครับผม